ไอตัวเล็กเหลือ1,000 เดียวไอ้สัส
พี่กิต
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ค่าอะไรได้ไหมเนี่ย
ค่าอะไรค่าอะไร
ขึ้นมาขึ้นมา
เตรียมตัวนะ
ไม่ขึ้นครับขึ้นไม่ได้แล้วเชื่อกู
แม่งเฟรมเหลือ30อัดจอไม่ได้
Oh my gosh
โอ้ยเฮียตัวเล็กไม่ได้เฮียเลยอ่ะ
นี่
เฮ้ย โอ้เป่าสามรอบเลยว่า
ปริกิโน
น้ำลายที่เธอยืดใส่ โอ้ย
เนื้อตัวเล็กแล้ว damage ไม่ค่อยจัดเหี้ยตีปกติ
เผ่านี้โคตรดี โอ้สมบูรณ์ชิบหาย
ปัง โอ้ ได้ไหม ยาก
ลงไปหนึ่งตัวฮะ แต่ออกเฮ้ยเอาจริง เมื่อแต่เชอร่าแม่งหาโคตรยากจริงอะ
เออยัง
ตั้งแต่เล่นมาเพิ่ง
ไม่เคยเจอเลย
ได้ ได้แค่ขาได้แค่อะไรวะได้แค่ดาบคาตานะมันอะกับผ้าคลุมอะ
ไม่เคยเจอเลย
แต่แรกได้โคตรเยอะเลยนะเว้ย
ตอนนั้นไม่รู้ด้วยอาชิระเป็นไง
ปวดกระบาลนี่
ตายแล้ว
ขาหัก
ว่าพี่กิตมึงโดนอีกแล้วเหรอ
กูกดออกเหี้ยมันไม่โหลดเลย
โอ้โหเฟรม ตาย ปัง ให้ตายตายเอ้ยได้ผล
ไม่ได้ผลเหรอตัวเล็กอะนะต้องรีเจนแล้วป่ะตอนเนี้ย
ปั๊บ
เฮ้ย
บาลีบาลี
เยอะอย่างโง่
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนั่นมันโมจินี่นะ
อ๋อแม่งตีกูโดนเฉย ใครดูคุยเลยวะ
เหี้ยกูเพิ่งเห็นคนออกทัวร์นาเมนต์ RV อ่ะกลุ่ม ทัวร์นาเมนต์อะ
ไอ้ดิสนั่นเหรอ
บักกิจก็ยังอยู่ครับ
ไปทุกกลุ่มครับความทรงจำ
เอาเชียร์ละ
ความทรงจำ
เชียร์ละเบียร์
อะไร
กูแตก
เลือดห้ากูยังไม่ฆ่าเลือดเหลือ240 บาทไม่สองบาทเฉย
โอ้ยเชียร์
240 บาทยี่ห้อ
รีบมารีบมา
เยี่ยเพื่อนกูแม่งเยี่ยจะทำซาซิมิปูปูเฉยเยี่ยพ่อมึงอ่ะปลาหมึก
ปูแม่งอ่ะ
ไม่ทั่วจัด
<laughs> แม่งแม่งเอ้ย
รักจากไงขอบแชร์ภาษายุคใหม่
พอดอกกันใช่ไหม
เกิดยัง
โอ้นอน3 ทุ่มดีไหมวะ
เกิดยังเกิดยัง
มาแล้ว
นอน3 ทุ่มตื่นตี 2เลย
16เลือด16แตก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  กูได้กูได้
ไม่เขาอ่ะ
ไม่หมด ป้าบ เบโลเบโลไอ้เหี้ยหดหัวใจอีกอะ
กูไปเห็นในกลุ่มมาไอ้เหี้ย มีใครรับเอ้ย
ไอ้ดูไม่กวาดวะ
ไม่กวาด ไม่กระไม เอกมัย เราดูเอกมัยอยู่มัน วัยรุ่นเยาวราช เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งฟังเพลงแบบพวกนี้แม่งแบบใส่กางเกงในสีชมพูมากเลย
ไม่
ดีแล้ว เพื่อนแนวน่ารักเนี่ย
ไอ้สัส
เพื่อนเดี๋ยวน่ารักเก๋สุด
เอาดีๆครับ
หน้าโบกใช่ไหม
หน้าโบยอ่ะ ตายไหมน่ะ
ปิดเกมเลย
ฆ่าเลยนะ เลือดเหลือ 900อ่ะ
อะไร
damage ไม่ถึงเงี้ยค่อยๆตีกัน
900เลยเหรอ
700ละ
นึกว่าเรื่องมันเหลือร้อยนิด
500ครับโกงได้ครับโกงนกได้ ป้าบ แตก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 
เขาจีบแกน จีบแกนพี่ไม่มีการฆ่ากันเล่นอะไรกันอยู่นะ
อะไรนะ
ฆ่าได้
ไอ้ฆ่ากัน
อุ้มอุ้มได้อุ้มได้ด้วยเฮียแล้วก็
อะไร
ถ้าฆ่าของแต่ละ
ๆเอาจริง
ฮะ
ค่า
ไม่อยากเปิดเลยเดี๋ยวรีบต่อก่อนดีกว่า
ถ้าค่าของแต่ละอาวุธอ่ะก็แบกไอ้เหี้ยเอออุ้มก็อุ้มได้
โอ้ปารีสแต่เลย
มันแบบ gameplay ได้อะเออสนุกดี เออเหี้ยจับได้บันแดงเสร็จปุ๊บแม่งเขา ไม่มีไอ้นี้พอดีเหี้ยแบบเหี้ยอะไรวะมีสงครามพอดีบุกแม่งตายเหี้ยโอ้โหเรียบร้อยพอดี
ได้เป็นทหารเรือเลยออกเรือ
เออ แม่งหาวันพีเฉยเหี้ยแม่งโดนลูฟี่ต่อยตาย <laughs> แม่งไง
เหยื่อแม่ เดี๋ยวกูเป็นกราฟให้ดู
สภาพกาไปเฮีย
หาตามร่างอ้วนน้อย
ไม่แบบผมว่าจะเป็นบิ๊ก
กาอะไรควร
ผมว่าจะเป็นบิ๊กมัมเว้ย
เฮ้ยเหี้ยกราฟ
เออว่ะใช่ใช่
ล่างนี้แม่ง
ไม่เหมือนว่ะไอ้เหี้ย
กราฟล่างนี้มีสารหาเป็นพ่อไงไอ้สัส
อีโมบิ๊กมัม
เออ เออปะโก้ไม่เหมือนบิ๊กมัมจริง
เดี๋ยวกูปาลูกกระสุนปืนแบบให้มันแรงเลย
โอ้ปากเป็นบิ๊กมัมไม่ใช่ผลสปิริตไอ้สัส
อย่า ไอ้เหี้ยมึงใส่กระสุนปืนของไอ้อันนี้เป็นก็ยังดอกอยู่นะของเรือ
หมักโมไม่มีลูกเนาะลูกโคตรเยอะ
ลูกหมาลูกแมวไอ้เหี้ยเต็มบ้านเลย
ลูกหมาลูกแมวเฉย ได้ผลอะไรไหม
ต่อจากแกนพีช
จะได้ไปทำไอ้ <laughs> เราจะการพิษไม่ถ้ามึงมาก็ไปอ่ะเอา จะได้ไปดึงดาบเอ็นมากับไอ้อะไรวะ ทุชิตะพร้อมกัน
โอ้น่าจะอีก2-3
กูก็ยัง
วันนู่นแหละ
เออแบบมันต้องเป็น2,000นู่นเนี่ยจะดึงดาบได้
ชิตาชิตา
แต่น่าจะได้ทุชิตะอะไร
ไอ้บุ เมื่อคืนนี้กูเจอถ้วยตอนมึงไปพอดี
ไม่มึงไม่เจอมึงขี้โม้ไม่งั้นมึงน่าบอกกูละ
ไม่เจอแม่ง
ขี้โม้ครับขี้โม้ขี้โม้
มันขี้โม้มันขี้โม้มันขี้โม้
ไอ้ขี้หมู
ขี้โม้ครับ
อีอ้วนขี้โม้อีอ้วนขี้โม้
พวกขี้กา
กี่โมง
ขี้โม้ครับพี่โมอ่ะ
จริงครับขี้โม้ระดับประเทศ
โอ้ไม่มีใครเชื่อกูเลยไอ้งูนี่
ได้ผลได้ผล
ไปเกิดใหม่ไป
เกิดใหม่พ่อ
ก็อย่าฆ่าหนอนดำ
ป้าบ
ยอม
โกโมโกโม
โมอย่าฆ่าหนอนดำโมไปหาเจ้าทะเลมาดิ
ไปหาเอง ว่า
คุณสร้างเฉยอ่ะ
ว่างั้นเอ้ยเออไอ้หมูไอ้จริงไอ้หมูเป็นคนดีนะเว้ยไอ้เหี้ยดูจากการรับส่งเพื่อนดิวันนี้ไปส่งไอ้ถิวไว้นะเว้ยหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เนี่ย
เออ
แล้วส่งพ่อไงเหี้ยแม่งกินตังกูเนาะ
เด็ก เออก็ถือว่าส่งค่าน้ำมันกู
ฟังกัน20 บาทนะเว้ย
แม่งกินตังกูเนาะ
แท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่พ่อกินตังกูครับ
ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ไม่ได้แดกไอ้เหี้ยไอ้สัส40 บาทครับ
4 บาทยังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผ่านมาละอดีตอดีต
ผ่านมาแล้วเฉย
เยอะอย่างชั่วเนาะเอาตังค์40
ไอ้เหี้ย
บาทไปเดี๋ยวแม่งเหี้ยไม่ไปรับไปส่งกูเนาะ
มันคืออดีตไอ้น้องไม่ต้องพูดถึงอดีต
โฮโลอ่ะ
ไอ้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 
เที่ยวโมมียังมีโฮโลยัง
ไอ้ โมยัง เว้ยไอ้เหี้ย
แดกมึงแดกแค่อันเดียวอ่ะ
อะไร
มึงดูโค้ดไอ้เหี้ยโค้ดโมไอ้สัตว์มึงเชื่อโค้ดโมมึงได้ของมาแล้วเว้ย
ก็ว่าโค้ชโมเฮียมันบอกออกกำลังกายตั้งแต่กูเล่นแกนพีกับมันแรกๆแล้วอะว่ามันออกกำลังกาย
แม่งกูยังเห็นมันอ้วนเท่าเดิมเนี่ย
เออ
กูก็ออกกำลังกาย
เป็นโค้ชที่อ้วนมาก
เย็ด
วิ่งจนถึงครับ
ตึงว่ะตึงว่ะตึงว่ะเย็ด
ถ้าจะกินกินแค่แท่งเดียวช็อกโกแลตอ่ะ
เย็ด เด็กชักเย็ด
เย็ด
เด็กชักกระแลแท่งเดียวด้วย
เทรนนิ่งเทรนนิ่งเทรนนิ่ง
อะไรอ้วน
ก็คือบอก
มันเป็นยังไงวะ
แตก
ที่ได้ผลเป็นน้อง พวกเกียบ
บาเรียนี่อ๋อกิ้ง